นี่เป็นหน้าร้านนะครับ หน้าร้านสวยมาก นี่นะครับ ชื่อร้านกาแฟของเรา Scout Coffee Open เปิดนะครับ เปิด ก็มีหลากหลายนะครับ วิตามินซี น้ำเปล่า โอ้ สแกนเงินสดก็ได้นะครับผม นี่มีสแกนด้วย โอ้อย่างจ้าบเลย สแกนแบบ QR code เป็นแผ่นไม้ด้วย สุดยอด ดูบรรยากาศโดยรอบๆร้านนะครับ อันนี้ดูเมนูหน่อย ดูเมนู เอสเปรสโซ่ คาปูชิโน่ ลาเต้ มอคค่า อเมริกาโน่ น้ำผึ้ง น้ำมะนาว น้ำมะพร้าว โอ้ มีครบเลยนะครับทุกท่าน ใครจะมาอุดหนุนนะครับ มาได้ที่ Scout Coffee นะครับ ราคาเป็นกันเองย่อมเยา นี่ ผู้อำนวยการร้านกาแฟ
ไม่สวยเหรอ สวย เดี๋ยวเอานี่ออก
นี่กำลังจัดสวนพื้นที่โดยรอบนะครับ ใต้ต้นมะพร้าว มีไปรษณีย์ด้วยนะครับคน มาใช้บริการได้ฝากส่งพัสดุ EMS Quick Service นะฮะ มาใช้บริการได้ที่นี่ รับต่อพรบต่อภาษีประกันภัยเอกสารเติมมือถือได้ทุกอย่างเลยนะครับผม รับซ่อมมือถือด้วย โอ้โห ครบครัน สะดวกสบาย จัดส่งทั่วประเทศทั่วไทย นี่ บรรยากาศร้านนะครับ หน้าร้าน โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกาแฟเราดีกว่าฮะ ว่าพี่เขาชงเสร็จหรือยังครับ นะครับ เดี๋ยวเรามา ดูวิธีการชงกาแฟสด ของ Scout Cafe คาเฟ่ไหม
Coffee ค่ะ
อ๋อ Coffee นะครับ พูดผิดนะครับผม เป็นมุก เป็นมุก อันนี้ฉีดอะไรครับพี่
ฉีดเพื่อไม่ให้ผงกาแฟเวลาที่เราบดฟุ้งกระจายจ้ะ แล้วเราก็จะได้กาแฟในปริมาณที่เราต้องการ
อ๋อ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเพิ่งจะรู้นะฮะเนี่ย เดี๋ยววันหลังต้องเอากาแฟนี่มาให้พี่ลองชิมบ้างดีกว่า กาแฟที่ช็อกคลิ
อะไรนะ
ที่ช็อกคลิ
คือ
กาแฟนู่นไงที่ผมไปอ่ะหมู่บ้านที่ช็อกคลิ
เขาปลูกกาแฟเหรอ
กาแฟกะเหรี่ยง โอ้สุดยอด
อืม
ลองชิมแล้วกลมกล่อมมาก
เหรอ
ใช่ อันนี้ทำเพื่ออะไรพี่
เพื่อ นึกไม่ออกเลย
คัด
ไล่อากาศ
ให้ อ๋อไล่อากาศให้กาแฟมันเสมอกันนะ
Yes! ก็เคาะๆค่ะ
เราสดๆเลย ใส่วอล์กใส่วอล์ก
ตั้งแต่ขายกาแฟนี้ได้กล้ามเป็นมัดมา
ได้กล้ามได้ไหม
ได้กล้าม
เดี๋ยวเอาไปให้ก็ได้
ได้กล้ามค่ะ เราต้องกด
อันนี้กาแฟอะไรพี่ อาราบิก้าโรบัสต้า
อาราบิก้ากับโรบัสต้าค่ะ
ถ่ายบรรยากาศเดี๋ยวผมมาแป๊บนึง
ครับผม
เอา ของเอาอะไรด้วย
ครับไว้เจอกันพี่ กี่ทุ่มมาพี่มาถึง
ไม่ก็เดี๋ยวมา
อ๋อแป๊บเดียวนะ อันนี้พี่ชายนะครับ
นี่ เอ้ยหนู
เป็น
ไอ้นี่พี่ของเขิงพี่เอาไปได้เลยได้ไหม เดี๋ยวมาพี่บงเดี๋ยวมา
ครับผม โอเคหนึ่งสอง ว้าวกาแฟเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณคุณพี่ส้มมากนะครับนี่
คาปูชิโน่ค่ะ
หน้าตากาแฟสดของเรานะครับ วันนี้เราสั่งเมนูคาปูชิโน่เย็นนะครับ หน้าตาน่าทานมาก ยังไงอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ Scout Coffee นะครับผมมาอุดหนุนกันได้นะครับอยู่ที่บ้านนาการนะครับหรือเยื้องๆกับค่ายลูกเสืออินทราแคมป์ของเรานะครับผม โอเคครับ